สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนตื่นกันหรือยังคะ ตื่นกันหรือยังมาทักทายพี่ๆทุกคนค่ะ เช้าวันใหม่สดชื่นสดใสตลอดวันค่ะ มาถึงมาทักทาย พี่พี่ เอฟ ซี ยามเช้าเช้า กลัวพี่พี่ เอฟ ซี จะคิดถึง <laughs> น้องมาทักทายพี่ๆทุกคนตื่นกันหรือยัง เช้านี้อากาศปลอดโปร่ง เครื่องบิน เครื่องบินบินผ่าน ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมทุกคน กาแฟ มาสิมามากินกาแฟด้วยกันจ้ะทุกคน กาแฟอุ่นๆ จะได้สดชื่นตาจะได้สว่าง <laughs>